Look at that! Look like chicken of the woods. ทุกคนเราเจอเห็ดอีกแล้ว Chicken of the woods, right, Bob? Yes.
Yes.
Yes. มันเพิ่งจะเริ่มออก โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว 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 Should we leave it? How many days then? Bob, what do you think?
I'm afraid if we leave it, we could lose it.
Maybe leave it for one day. มันเพิ่งเริ่ม มันเพิ่งเริ่มทุกคน มันยังไม่โตเต็มที่นะเนี่ย นี่ได้มาแล้วค่ะ สวยงามค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะท่านผู้ชม มีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ ดูข้างหลังนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนี่ทุกคน เห็นไหมคะ อะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เช้านี้ขวัญกลับมาใหม่นะคะ หลังจากวันที่ขวัญเจอเขาวันก่อนนะคะ แล้วก็ฝนก็กระหน่ำตกลงมาอย่างแรงเนาะ ขวัญก็นึกว่าเขาจะโตมากกว่านี้เนาะ อันนี้เป็น Chicken of the Woods นะคะทุกคน หรือเห็ดเนื้อไก่นะคะ เห็นไหมสีเขาสวยงาม วันนี้ขวัญจะตัดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดวันนี้แล้วเดี๋ยวก็โดนทากโดนอะไรเจาะกินเนาะ พวกแมลงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดพร้อมๆกันนะคะทุกคน เจอดอกที่สองของปีนี้นะคะ Chicken of the Woods สวยงามค่ะทุกคน นี่เห็นไหมทากเขาเริ่มขึ้นมานี่ละ นี่ สองตัว นี่ก็มานี่อีก เห็นไหม <laughs> วันนี้ เราต้องตัดละค่ะ ทิ้งไว้ไม่ได้แล้วเนาะ เรามาตัดพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวขวัญจะ งัดจากด้านบนนี้ก่อนเนาะโอ้ยตัวทาก เดี๋ยวเอาทากออกไปก่อน นี่ให้ดูทุกคน ทากเยอะมาก เริ่มขึ้นมาหลายตัวแล้วนะเนี่ย อันนี้ขวัญจะงัดมาอย่างนี้ ก็มาขึ้นอยู่ตรงขอนเล็กๆเนาะรอบนี้เจอ อันนี้มันขึ้นที่ใหม่นะคะทุกคน เนี่ยทากเขาเริ่ม มา แทะมาเล็มแล้วทุกคน เนี่ยเห็นไหมก็จะเขี่ยออกเนาะ นี่ได้มาแล้วค่ะ สวยงามค่ะ สีงามมากอะทุกคนเหลืองทองเลยเนาะ สวยๆอะ นี่เห็นไหม ได้เลยจ้า วันนี้ขวัญไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะเอาถุงมาอย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวขวัญจะเอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวตัดที่เหลือให้หมดเนาะ เพราะถ้าขวัญไม่เอาวันนี้ก็คงเละแล้วล่ะถ้าทิ้งไว้หลายวันกลับมาก็โดนทากโดนอะไรกินไปหมด เห็ดชนิดนี้นะถ้าเก็บได้วันแรกนะกินตอนใหม่ๆนะจะอร่อยมากทุกคน แต่ถ้าทิ้งไว้ในตู้เย็นนานน่ะรสชาติมันจะเปลี่ยนแล้วก็ ไม่ค่อยอร่อยละ Should I get this one very tiny?
Well, you think it might grow?
No, maybe leave it for
Yeah, maybe it's going to grow.
Yeah, alright. อันเล็กๆนี่ขวัญจะไม่ตัดแล้วนะคะขวัญจะทิ้งไว้อย่างนี้เนาะเผื่อมันโตเนาะแล้วค่อยแวะมาดูมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ทิ้งรอยไว้ตรงนี้ให้ทากกินไปนะคะ นี่ได้เลยจ้ะสรุปก็คือวันนี้นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่นะนี่ พอสำหรับหนึ่งมื้อเลยค่ะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวขวัญว่าขาเดินออกขวัญจะแวะดูเห็ดมันปูหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกกระหน่ำมาอย่างแรงมากเลย ก็หวังว่าขวัญจะเจอเห็ดมันปูเพิ่มนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางเดินออกเนี่ยขวัญจะแวะดูไปเรื่อยๆตามข้างทางเนาะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะได้เห็ดมันปูไหมวันนี้ แต่ที่แน่ๆเราได้เห็ดเนื้อไก่มาแล้วนะคะ ถ้าได้เห็ดมันปูเพิ่มอีกนิดนึงก็ดีเนาะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า ตรงนี้นี่สงสัยเมื่อกี้เหยียบใส่แน่ๆเลย อ่ะ เอาขามันแล้วกันนะคะทุกคน นี่ นิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะเอามาวางรวมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะอ้อมไปทางนี้ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้วางนี่ก่อนเดี๋ยวขวัญจะได้ตัดขาให้เรียบร้อยพร้อมกันทีเดียวนะคะ นี่เห็นไหม ขายาวมากอะ งาม ดูเขาชุ่มชื้นมากหลังฝนตก อู้อันนี้ดู ดูทุกคน ขายาว เดี๋ยวเรามาตัดขากันเนาะ ก่อนจะคลีนให้มันเรียบร้อยนะ ก่อนจะเอากลับ ตัดขาให้เรียบร้อย เจอไม่เยอะวันนี้ แต่ก็ดีใจที่เจอเขานะคะ เพราะว่าขวัญยังนึกอยู่ว่า หลังฝนตกน่ะ เขาจะขึ้นมาให้เราอีกหรือเปล่า แต่ก็ดีใจนะคะที่เจอเขาวันนี้ มันไม่เยอะแต่ว่า ก็ยังดีที่ได้เจอเขาเนาะ เพราะขวัญยังคิดอยู่ว่าหลังฝนตกเขาจะขึ้นมาให้เราอยู่ไหมเนาะ พอดีเข้ามาเช็คเห็ดเนื้อไก่แล้วก็ขาเดินออก เห็นเขาพอดี นี่ก็ได้อยู่กลุ่มหนึ่งเลยนะเนี่ย ผัดน้ำมันหอยได้เป็นจานเลยนะเนี่ยทุกคน ใส่เนื้อหมูอะไรลงไปเพิ่ม ก็ได้สักมื้อหนึ่งนะเนี่ย นี่ค่ะ สวยงาม ขอบคุณนะคะ ตรงจุดนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะรอนะคะ รอให้ออกเยอะๆ เดือนสิงหานี่ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ ว่าเขายังจะออกมาให้เราอีกสักล็อตหนึ่งเนาะ ก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ไป เอาไปใส่ถุงจ้ะ วันนี้ได้รวมกันกับเห็ดเนื้อไก่ นี่ค่ะ ใส่ถุงไปนะคะ เจอนี่อีกดอกนึง เดี๋ยวขอค่อยๆ นี่ได้อยู่นะคะ ขึ้นประปรายเนาะวันนี้ไม่เยอะมากแต่ก็ยังพอได้กิน นี่ค่ะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่เห็นเขาโผล่มาเหลืองๆตรงนี้ นี่ไงคะ นี่ไง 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 นี่ อันนี้ได้อยู่จ้ะ อันนี้ได้อยู่นะคะ This one you found it?
Yeah.
บ๊อบเขามาเกลี่ยหญ้าออกไว้ให้ละ นี่ อุ้ย ดูอันนี้ขาเบลเลอร์เบล่า เอาทากมา นั่งนอน นั่งรอนอนรออยู่บนนี้ละคะ คุณทากขา ขาใหญ่มาก ยาวๆ ไม่เยอะนะคะจุดนี้ แต่ก็เป็นสัญญาณ บอกให้เรารู้ว่าเราจะได้เจอกลุ่มใหญ่ในอนาคตนะคะ เดือนสิงหานี้เนาะ เพราะว่าขวัญจำได้ว่าปีที่แล้วขวัญเก็บเยอะๆช่วงเดือนสิงหานะคะ โซนนี้ นี่ได้ละ อันนี้ขายาวมาก Good job, Bob. Okay, we walk out. Oop, I see another area. Hold on, Bob. I see over here too. Ah! Oi! <laughs> This one is big one. อุ้ย นี่ดอกใหญ่เลยทุกคน ทุกคนดูนี่ อุ้ย อันนี้ขายาวมาก Wow, this one so big, Bob. ดู <laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มาก ดูสิ โอ้โห ขายาวมากเลย นี่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง อันนี้ขวัญก็จะเอา นี่นะ อ้าว วางตรงนี้ นี่เห็นไหม แม่ลูก เดี๋ยวตัดขา ยิ่งหายิ่งเจอ ตรงเนี้ย ตรงนี้ อันนี้ดอกใหญ่ นี่ นี่เห็นไหม นี่ เฮ้ย <laughs> มือไปจับใส่เลยนิ่มๆ นึกว่าไปล้วงใส่อะไรนะเนี่ย เดี๋ยวขอดึงออกก่อน เพราะมันมาขึ้นอยู่บนซอกหินตรงนี้ อ้าว ดอกใหญ่นะเนี่ย ขึ้นอยู่บนซอกหิน แต่ดึงออกมามันไม่ได้ ขาทั้งหมด อ้าว นี่เห็นไหมล่ะ อ้าว ล้วงล้วงล้วง ยิ่งกว่าล้วงปูอีก เอ้ยทำไมมาขึ้นอย่างนี้เนาะไม่เข้าใจ ไม่ได้ละ เพราะว่าเละคามือทุกคนแต่ว่าอันนี้ได้เนาะ เห็นไหมดอกเขาเบลเลอร์เลยค่ะ ตอนนี้เห็นไหมดอกใหญ่มาก ว้าว เดี๋ยวเอามาตัดขา เดี๋ยวเอามาตัดขา clean up เดี๋ยวก่อน ปิดตรงนี้ไว้ มารวมกันตรงนี้นะคะ รวมกันตรงนี้น่าเห็นไหม ตายแล้ว ตายแล้วอันเนี้ย มันมาขึ้นเบียดอยู่ตรงซอกหินอะไม่ชอบเลยทำไมมาขึ้นที่อย่างนี้คะ แต่เขาดอกบานเบ้อเร่อเลยเห็นปะ โอ้ยสงสัย เราเดินเหยียบใส่แน่ๆเลย อ่ะใส่ไป เดี๋ยววันได้นิดหน่อยก็ยังดีวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่พิซซ่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนเหมือนจะเห็นอีกแวบๆหนึ่งดอกตรงนี้ อันนี้ได้ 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 โอเค โอ้ยตายละ เหยียบใส่เขาอีกบ๊อบ บ๊อบมาเดินหาแล้วก็มาเหยียบใส่อะหลายจุดมากเลยอะ เอาวางลงค่ะ รอบนี้ดอกใหญ่มาก เบ้อเร่อเลยอะ แต่มันไม่เยอะอะแต่ขวัญเจอหลายจุดนะ3-4 จุด ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวขอคลีนทำความสะอาด ก็ ขวัญก็จะเอาไปทำพิซซ่าเนาะวันนี้ พอสำหรับทำพิซซ่าอยู่นะคะ เอารวมกันไป นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปล้างเอาดอกนี้ อันนี้นี่ขึ้นมาตรงซอกหินนะคะ ดึงเอาได้แต่ดอกมันเนาะขามันไม่ได้ แล้วก็อันนี้ชอบมากเลย ขายาวมากๆ เอาตัดไปตัดไปจ้า โชคดีโชคดี ได้เห็ดมันปู นิดหน่อยนะคะ นี่ได้ละ Right here เจออีกจุดหนึ่งทุกคน <laughs> ทางออก นี่ค่ะ ไหนขอดูอันนี้ก่อนนะว่า อันนี้นะ หน้าเขาแห้งมากเลย อันนี้หน้าเขาแห้งมาก แต่ขวัญก็จะเก็บนะคะ อันนี้ ดึงออก ดึงออก นี่ เอาวางไว้นี่ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ ขายาวมากเลยอะ เนี่ย เนาะแล้วก็ตรงนี้ อันนี้นี่คือสวยเลยทุกคน สวยเลยเห็นไหม พอเขาได้น้ำแล้วสีเขาสวยสวย ต้องล้วงลึกๆเพราะว่าขาเขายาวไม่งั้นเดี๋ยวขาเขาหัก เห็นไหมล่ะ สวยสวย แล้วก็ตรงนี้ อีกจุดหนึ่ง มันชอบมาออกตรง ใต้ซอกหินเนาะ เนี่ยเห็นไหมล่ะตรงใต้ซอกหิน นี่ได้ละ ได้ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง อ้าวตรงนั้นเหมือนจะเห็นอยู่ตรงนั้น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ตรงนี้อีก อู้อันนี้ดอกใหญ่เลย ว้าว this one is so big Bob อ้าวดอกใหญ่เลยอันนี้ ขายาวเฟื้อยเลยเนี่ยคน จับดูแล้วขาเขายาวเฟื้อยเลย ดู ทุกคน ดูความเป็นขายาวของเขา ดูนี่ วางไว้ แล้วก็ อันนี้นี่รู้สึกว่าจะเละๆหน่อยนะเนี่ยเห็นไหม มันโดนน้ำเยอะเนาะหลังฝนตกอันนี้ไม่เอาเนาะ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ให้เป็นเชื้อแล้วกันนะคะ เนี่ยเราก็ได้แค่นี้วันนี้ เก็บให้หมดเอ้าเดี๋ยวก่อนปนกันไปหมดละ เห็ดปนกันไปหมดแล้ว อันนี้มันโดนน้ำเยอะเนาะรู้สึกว่ามันจะ อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ทิ้งไว้เป็นเชื้อ มันจะเละๆนิดนึง ดอกเนี้ยสวย ได้ขาทั้งยวงเลยอันนี้ <laughs> บ๊อบลูก
Oh, but they don't look fresh.
สงสัยขวัญไม่เจอเขาก่อนตอนฝนลงเนาะ เสร็จแล้วทีนี้พอฝนลงมาตรงดอกเขาเละเลยแต่ว่าขาเขายังได้อยู่นะทุกคน เนี่ยดอกเละหมดแล้ว ตัดดอกทิ้ง ขาได้ไหม ไม่น่าจะได้ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู <laughs> ดูขาเขานี่ เอาทิ้งไว้เป็นเชื้อไปแล้วกันนะคะ ดอกนี้ก็เละ นี่เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะทุกคน ว่าขวัญได้ประมาณไหนเนาะ พอดีขวัญ ทำผ้าพันคอร่วงอยู่ในป่ามาเจอพอดี วันนี้เดินเข้ามาใหม่ก็เลย เจอผ้าพันคอตัวเอง นี่เดี๋ยวให้ดูเห็ดนะคะ นี่ค่ะวันนี้ได้ประมาณนี้เนาะได้ทั้งเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดเนื้อไก่นะคะ นี่อยู่ข้างในนี่เห็ดมันปูกับเห็ดเนื้อไก่ พอสำหรับทำพิซซ่าวันนี้ค่ะทุกคนวันนี้เรามี plan กันว่าจะทำพิซซ่าเนาะ นี่ไม่เลวนะคะวันนี้ถือว่า not too bad สำหรับคลิปนี้นะคะขวัญก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะชอบนะคะ ขวัญขอขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก คอมเมนต์ที่ติชมมานะคะอันไหนที่ไม่ดีขวัญก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขวัญก็จะขอปิดคลิปแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็มาคอยลุ้นไปพร้อมๆกันว่าขวัญจะไปเก็บเห็ดชนิดไหนอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า